เอาไว้ตรงไหน เจริญธรรมค่ะพี่ตุ๊ก
เจริญธรรมค่ะ
อ่าก่อน
ขออนุญาตถอดแมสนะคะ
หลังจากที่เราได้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว พิธีกรไม่มีความพร้อม เดี๋ยวก็ไปตัด ค่ะหลังจากที่เราได้ติดตามพี่ตุ๊กไปดูนาข้าวนะคะตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้ก็เลยจะมา มาถาม ถามมามาพูดคุยกับพี่ตุ๊ก วันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกับพี่ตุ๊กว่า อ่าหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ผลผลิตเป็นยังไงบ้างเป็นที่น่าพอใจไหมคะปีนี้
อ่า เป็นที่น่าพอใจค่ะ ข้าวก็ได้เหมือนทุกปีค่ะ
ได้ได้มากได้น้อยไหมคะปีนี้
ปีนี้ได้ข้าวก็ ก็เหมือนทุกปีอะค่ะ ประมาณ ประมาณสัก ห้าพัน กิโลอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำกี่ไร่คะห้าพันกิโล
ห้าพัน กิโลก็ทำห้าไร่
ประมาณห้าไร่เนาะ
ค่ะ ห้าไร่แล้วข้าวข้าวเจ้าห้าไร่
อ๋อ
ข้าวเหนียวหกไร่เนาะ ข้าวเหนียวก็
อ๋อ
แบ่งไปขายครึ่งหนึ่งไว้กินครึ่งหนึ่ง
อืมก็ก็ไม่สภาพอากาศปีนี้ก็ไม่มีผลกระทบอะไรเนาะคะ
ไม่ ไม่ค่อยมีค่ะ
ค่ะเป็นปกติธรรมดาเหมือนทุกปีนะคะ
เป็นปกติค่ะน้ำน้ำดี ฝนดีค่ะ
ก็เห็นพี่ตุ๊กอ่าเตรียมที่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะมีการไถกลบ ตอฟางเนาะ
ค่ะ
ตอฟางแล้วเห็นว่าพี่ตุ๊กจะทำนาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่านาอะไรคะเดือน
นา นาปรังค่ะ
นาปรังนาปรังนี่คือเดือนช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนคะ
ช่วงประมาณเดือนมกราค่ะ มก เริ่ม เริ่ม เริ่มทำมกราแล้วก็เก็บเกี่ยวเดือนพฤษภา
อ๋อพฤษภา อ่านาปีนี่คือช่วงเดือน
ไอ้ปลาย ปลายกรกฎา ถึงพฤศจิกา
ปลายพฤศจิแล้วก็นาปีนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็เห็นส่วนมากเขาก็จะปลูกในช่วงนี้กันโดยทั่วไปเนาะแต่แสดงว่าการปลูกข้าวเนี่ยปีหนึ่งปลูกสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งปลูกสองครั้ง
อ๋อแล้ว อ่าแล้วนาปรังเนี่ยเรา นาปีนี่คือมันช่วงฤดูฝนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วนาปรังเนี่ย มันมันมีน้ำไหมคะมันไม่ใช่ฤดูฝน
อ่า มันจะมีไอ้โครงการของพระราชดำริค่ะ ไอ้
มันแปลกๆไหมพ่ออยู่ๆเสียงหามไปแล้วก็พี่ตุ๊ก <laughs> หาควรจะไปนั่งหาควรจะ
อ๋อใช่น่าจะนั่งคุยกัน
เนาะมันดูแปลกว่าไอ้เสียงไปแล้วก็พี่
เออ แม่นน่าจะนั่งคุยกันเออสนทนากันอย่างนี้เนาะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้มาให้
เออมามามา เออ